รายการนี้เป็นวาไรตี้ท่องเที่ยว มีวัตถุประสงค์อยากให้คนไทยเข้าวัดมากขึ้น และได้รับสาระพร้อมทั้งความบันเทิง หากสิ่งใดไม่เหมาะสมในมุมมองของท่าน ต้องขออภัยจากหัวใจหนุ่มแท่งอารามทัวร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนุ่มแท่ง
อารามทัวร์รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางไปกราบไปไหว้ขอพรวัดทั่วแดนไทย
ครับ
วันนี้นะฮะเราอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร
โอ้โหเป็นบุญเหลือเกิน
กับ โอ้โหสุดยอดเลยกับวัดหลวงนะฮะวัดที่มีของที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกพลาดไม่ได้
ฮะ คืออะไร
ก็เห็นอยู่ด้านหลังนี่ไง
นี่ครับ
สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นะฮะและเรียกว่าเป็นระดับโลกเลย
โลหะปราสาทนะครับนะฮะตอนแรกมีอยู่สามที่ในโลก
ครับผม นะมีที่อินเดียศรีลังกาแล้วก็ประเทศไทย
นะครับ นะฮะ นะครับ นะครับแต่ตอนนี้ทั้งอินเดียศรีลังกาเนี่ย
ทรุดโทรม
ทรุดโทรมแล้วก็อาจจะสาบสูญไปแล้วด้วยนะ
นะครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าก็เหลือที่นี่ที่เดียวนี่ครับอยู่ด้านหลัง วัดแห่งนี้ชื่อว่า
วัดราชนัดดารามวรวิหารครับผมนี่
วัดราชนัดดารามวรวิหาร วัดแห่งนี้มีความยิ่งใหญ่อลังการ ใครที่เคยผ่านถนนราชดำเนิน ก็จะต้องสะดุดตากับความงดงามของโลหะปราสาท ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลก หากอยากชม จะต้องมาที่ประเทศไทยเพียงที่เดียวเท่านั้น เกริ่นมาสักขนาดนี้ก็อยากจะรู้ประวัติของวัดราชนัดดารามวรวิหารกันแล้วล่ะครับ ว่าแล้วเราไปฟังเรื่องราวความเป็นมากันที่พระอุโบสถกันเลย
สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า
โอ้โหยาวนาน
จะสองร้อยปีแล้วนะ
เกือบสองร้อย
เกือบสองร้อย
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านปรารภว่าจะสร้างวัดให้หลาน
ครับ
ก็เลยไม่ได้ที่ตรงฝั่งตะวันออกพระบรมมหาราชวังติดกับกำแพงพระนคร
ก็เลยเกิดเป็นวัดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่
สร้างให้หลาน
สร้างให้หลาน
ซึ่งเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงชื่อพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า หญิงโสมนัสวัฒนาวดี
มีรูปให้ดู
ใช่มีรูปให้ด้วย
ถ้ามาในอุโบสถเนี่ยจะมีรูปของท่าน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
คุณผู้ชมครับสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงสมนัสเป็นพระธิดาพระองค์เจ้าลัคนานุคุณพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อพระชนมายุได้ หก เดือน พระบิดาก็สิ้นพระชน ในหลวงรัชกาลที่สามซึ่งเป็นเสด็จปู่จึงโปรดเกล้าให้รับพระเจ้าหลานเธอเข้ามาอุปถัมภ์ในพระบรมมหาราชวังและทรงสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเสมอพระราชธิดาเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสมนัสวัฒนาวดีนอกจากนี้ยังโปรดให้สร้างวัดเพื่อเป็นเกียรติยศโดยพระราชทานนามว่าวัดราชนัดดารามซึ่งก็คือวัดที่ติดกับลานเจษฎาบดินทร์พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในปัจจุบันนั่นเองล่ะครับ
ทีนี้เจ้าพระยาอยู่ก็ทำแผนที่ขึ้น
ครับ
ทูลเกล้าถวายก็มี
ครับ
พระอุโบสถหลังนี้
ครับ
แล้วก็ศาลาการประเรียนฝั่งโน้น
ครับ
ครับ
แล้วก็พระวิหาร
ครับ
ทางด้านหลัง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในวัดก็คือตรงนี้
โลหะปราสาท
ใช่โลหะปราสาท
คือสี่จุดเนี่ยทำตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
ใช่ทำพร้อมที่เดียวกันหมดเลย
แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยหมายความว่าอาจจะมีการบูรณะก็จริงแต่ว่าอยู่ที่เดิมหมด
รูปแบบเดิมหมดจะไม่จะไม่มีการสร้างเติมเติมต่อในใดทั้งสิ้นในบริเวณนี้จะไม่มีอาการแปลก
อย่างพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยเดิม
เดิมทีเดียวเลย
สูงแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันหมดเลย
ครับแล้วโลหะปราสาทครับพระอาจารย์ก็คือเรียกว่าในอดีตเนี่ยเราสร้างด้วยอิฐ
ใช่แล้วก็มีศิลาแลงด้วย
ก็สร้างตามแบบที่อินเดียนะฮะ
คงเอาแค่ไอเดียความคิดคือโลหะปราสาท
ใช่ใช่
อยากมีโลหะปราสาทเหมือนอินเดีย
แสดงว่าที่อินเดียตอนที่พระนางวิสาขาสร้างสมัยพระพุทธองค์นั่นนะคือสร้างเป็นวัดเลยแหละโลหะปราสาทพระอยู่ข้างในเป็นพันองค์
ใช่ใช่
ใหญ่โตมาก
แต่ว่าที่นั้นก็ยังไม่ได้ขุดค้นยังเป็นที่แบบยังรกร้างอยู่
อ๋อตอนนี้ที่อินเดียเนี่ยไม่ไม่เห็นแล้วเหรอฮะ
มันมันที่สถานที่ยังมีอยู่
โลหะปราสาทเนี่ย
ใช่ยังมีอยู่
สถานที่
ใช่
แต่ตัววัดไม่อยู่
กองอิฐยังมีอยู่ยังมีอยู่แต่มันไม่มี
เป็นกองอิฐพังหมดแล้ว
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าที่ผม
ก็อยากจะรู้นะ
พูดให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยว่าปราสาทโลหะเนี่ย
ใช่
นะฮะ
โลหะ
ปราสาทเนี่ยเหลือที่เดียวแล้ว
ใช่ใช่ที่ปัจจุบัน
นะครับ
ก็แสดงว่าที่ที่ศรีลังกาอีกที่หนึ่งก็ทรุดโทรม
ไม่มีแล้ว
ที่เดียวก็มันจะมีศรีลังกาก็มีเฉพาะเสาใช่ไหม
มีเฉพาะเสา
เหลือแต่เสา
มันเป็นเสาศิลา
อ๋อครับ
ของเราก็รื้อฟื้นบูรณะขึ้นมานะ
ใช่ราชการที่ขออนุญาตบูรณะตัวท่านก็ทำได้แค่สิบสองยอด
อ๋อ ทั้งหมดมีกี่ยอดครับ
มีสามสิบเจ็ด
อ๋อท่านทำได้สิบสองยอด
หลังจากนั้นก็จะปล่อยรูปร่างมาเลย
โอ
จน้มาสมัยจอมพลสฤษดิ์แต่เห็นสภาพชำรุดทรุดโทรมมากเลย
ครับ
ตั้งเลยขอประมาณจากเนี่ยจากกองสลาก
ครับ
อ่ะ แล้วมาเต็มเต็มสวยขนาดนี้ในยุคไหนฮะเนี่ย
พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าตอนนั้น
อ๋อสามสิบเก้า
ใช่
ใครเข้ามาใครเข้ามาบูรณะ
ตอนนั้นคุณพงศักดิ์พยัคฆวิเชียรนะท่านก็เลยไปขอคุยกับทางวัดแล้วก็ขออนุญาตจากกรมศิลปากร
ครับ
กรมศิลป์ก็อนุญาต ให้ทำเป็นบุเป็นทองเหลืองทองแดงทั้งหมด
โอ
ครับโอ้้
คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวครองราชย์ครบห้าสิบปี
โอ้ในคราวนั้น
ตอนนั้นนะเออ เพราะว่าทำได้แค่สิบสองยอดดีแล้ว
ทำได้แค่สิบสองยอดอีกเหมือนสมัยรัชกาลที่ห้าเลย
ใช่สิบสอง ใช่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 
เพราะอะไรฮะ
ฟองสบู่มันแตกอ่ะ
โอ
อืมเศรษฐกิจไม่ดี
้
มันเศรษฐกิจไม่ดี
หยุดหยุดไปก่อนได้สิบสองยอด
อยู่ไปก่อนทีนี้ท่านเจ้าว่าโรงพยาบาลสานต่อให้แล้วเสร็จ
ครับ
เลยไปขอคบจากกรมศิลป์นั่นแหละ
ครับ
อ่ะ
กว่าจะมานะฮะสามสิบเจ็ดยอดสวยงามแล้วเป็นทองคำอารามนะฮะเป็นโลหะจริงๆสมชื่ออย่างทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ได้มาง่ายๆ
ค้างอยู่สิบสองยอดตั้งหลายปี หลายยุควันนี้
เป็นร้อยปีดีกว่าสิบสองยอด
นะครับสร้างมาจนครบเรียบร้อยเนี่ยต้องแวะมาเที่ยวมาชมมากราบไหว้เลย
ครับ ครับ ครับ
เอาพระอุโบสถหลังนี้ก่อนเดี๋ยวน้อยใจ
ฮะ
มีอะไรที่น่าสนใจอยู่มีที่เขียนเอาไว้เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันและรวมไปถึงนะฮะ
จิตรกรรมฝาผนัง
พระประธานสวยงามมาก
ครับ
ท่านก็มีพระนามด้วย
พระพุทธเศรษฐุตตมมุนิน
พระพุทธเศรษฐุตะ
โอ้โหอย่ามองสิ อย่ามองอย่ามองความหมายต้องดีมากๆ
เป็นเป็นเป็นพระนามของพระประธานที่พูดยากมาก
เป็นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสูงสุดนะ
เป็นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสูงสุด
สร้างในสมัยของรัชกาลที่สาม
จิตรกรรมฝาผนังผมเห็นมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
เหมือนราศีนะฮะ
ใช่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 
ฤกษ์ฤกษ์เขาบอกว่ามีความแตกต่างแล้วก็
แต่ว่าละเอียดมาก
หาดูที่ไหนไม่ได้
ใช่ จะไม่มีมีที่นี่
ต้องมาดูที่วัดราชนัดดาที่เดียวแสดงว่าจิตรกรรมฝาผนังนี้เกี่ยวกับฤกษ์ยามการเกิด
ใช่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 
ก็แวะมาดูนะครับนะฮะความสวยงามของพระประธานของพระอุโบสถนะครับแล้วก็เรื่องราวที่เราพูดไปถึง นะฮะให้ท่านผู้ชมได้
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกได้ไหม
ได้ทราบแต่
ได้เลยได้เลย
อาจารย์พูดได้เลยนะว่าจิตรกรรมฝาผนังนี้หนึ่งเดียวในโลก
ได้เลย เกี่ยวกับโหราศาสตร์จะไม่มีที่อื่น
เกี่ยวกับโหราศาสตร์
ใช่
เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปเยี่ยมชมจุดไหนต่อครับอาจารย์
ต่อไปก็ชมพระวิหารนะ
เดี๋ยวหนุ่มกราบพระประธานก่อนพระประธานชื่อว่าอะไรนะ
พระเศรษพระเศรษพระเศรษฐทุตตะ
พระพุทธ
มะมุนิน
แหม <laughs> เห็นชื่อองค์พระท่านเรียกยากหน่อยไม่ได้เลยนะพี่ หมันเขี้ยวอดใจแกล้งพี่หนุ่มไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับพี่แท่ง <laughs> งั้นจัดให้ชัดๆกันอีกทีนะครับ <laughs> พระประธานในพระอุโบสถองค์นี้ท่านมีชื่อว่าพระพุทธเศรษฐุตมะมุนิน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองแดง หน้าตักกว้างประมาณเจ็ดศอก สวยงามจริงๆเลยแหละครับ พี่หนุ่มพี่แท่งก็ขอกราบพระเป็นมงคลกันก่อนที่จะพาไปเที่ยวกันต่อ ซึ่งต้องบอกว่าสถานที่ต่อไปนั้นปกติแล้วจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมกันนะครับ แต่วันนี้หนุ่มแท่งอารามทัวร์ได้ความเมตตาจากทางวัด ก็ขอพาคุณผู้ชมไปชมกันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้พระอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ต้องเล่าให้เราฟังแล้วครับสุดเลยนะ
พีคมากๆพีคมากสวยมาก
เป็นหนึ่งในการเข้าพระวิหารที่โอ้โห
ครับ งดงาม
ตื่นตาตื่นใจมากว้าวสุดๆ
ครับ พระอาจารย์บอกว่าวิหารแห่งนี้เนี่ยก็จะเปิดเฉพาะวันสำคัญนะปกติเนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยต้องปิดเอาไว้
จ้ะ
เออ
เนื่องจากว่าของมีค่าเยอะนะครับแล้วก็ทางวัดเนี่ยต้องมีคนเฝ้าเพราะนั้น
สมัยรัชกาลที่สามทั้งหมดเลยหรือเปล่าฮะ
จ้าสมัยที่สามทั้งหมด
สวยงามมากนะเป็นพระพุทธรูปปางทรงเครื่องกษัตริย์
จ้าจ้า
ใช่ไหมครับ
จ้า
มีพระ
มีพระนามไหมฮะ
ท่านชื่อพระพุทธจุตินทรนราสุข
ชื่อชื่อไพเราะมาก
พระประธานที่อยู่ในพระวิหารแห่งนี้ก็งดงามทรงเครื่องเต็มเลย
ครับ ครับ
แล้วทุกองค์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในยุคเดียวกัน
จิตรกรรมฝาผนังก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะฮะลายเรียบง่ายนะฮะ
จ้าจ้า
ดอกไม้นะ
จ้าดอกพุตานนะจ้า
ดอกไม้
ดอกพุตาน
จ้า
อ๋อ
อืมด้านบนนะพระอาจารย์มีความหมายอะไรไหมฮะ
ที่เราเก็บภาพไปให้นี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ก็เป็นเป็นเวชยันต์เป็นวิมานนะเนาะ
เป็นวิมาน
ใช่ใช่เป็นเป็นวิมานใช่
นะครับนะฮะตรงกระจกข้างหลังนู้นนะฮะด้านบน
ทำเป็นรูปวิมานนะ
ช่างงดงามและทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับ จิตรกรรมฝาผนังลวดลายของดอกพุดตาล ดอกลำดวน ผสมผสานกับงานปั้นนูนต่ำ ลายช้างสามเสียนแบกวิมาน ภายในมีพระพุทธรูปสามองค์ ปางประธานพรหนึ่งองค์ และปางสมาธิสององค์ ลวดลายวิมานนี้เป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลที่สาม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นวัดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น ซึ่งทางวัดเปิดให้เราเข้าชมในวันนี้ ต้องถือว่าเป็นบุญของพวกเราจริงๆเลยล่ะครับ
แม่มาถึงไฮไลท์ตรงนี้นะฮะเราอยู่บริเวณหน้าโลหะปราสาท
ครับ ภูมิใจได้เลยนะฮะคนไทยครับหนึ่งเดียวในโลก
ครับ หนึ่งเดียวในโลกฮะ
โลหะปราสาทครับ
แม่
วัดราชนัดดารามวรวิหารครับผม
ข้างในเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชั้นฮะพระอาจารย์
มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
พระอาจารย์
เจ็ดชั้น
พระอาจารย์ไหวไหมครับ
ไว้ไว้ไว้
ไหวนะฮะ
ครับ
โยมแท่งอะไหวไหมพระอาจารย์เดินทุกวัน
ผมไม่ไหวครับอาจารย์
ไว้ต้องมาแล้วต้องไหวนะ
ผมจะบอกอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงถึงชั้นที่เจ็ดเลย
ครับ
ครับ
นิมนต์ครับ ครับ
ภายในชั้นที่หนึ่งเป็นส่วนการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของโลหะปราสาทและวัดราชนัดดารามวรวิหารแห่งนี้ล่ะครับ ซึ่งก็มีทั้งภาพเก่าในอดีตให้เราได้ชม และเรื่องราวสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเราอีกด้วย อยากให้คุณผู้ชมมาเห็นกับตาจริงๆเลยแหละครับ ชั้นที่สามและชั้นที่ห้าเป็นคูหาและระเบียงรอบประดิษฐานพระพุทธปางต่างๆชั้นที่สองชั้นที่สี่และชั้นที่หกทำเป็นคูหาจตุรมุข จุดนี้เราจะได้เห็นยอดบุษบกอย่างสวยงามชัดเจนเลยล่ะครับ
ท่านผู้ชมก็ถือเป็นการออกกำลังกาย
ครับ
ขึ้นมารับวิวสวยๆคุ้มครับคุ้ม
โอ้สามร้อยหกสิบองศาฮะกรุงเทพมหานครนะครับในเกาะรัตนโกสินทร์ด้านหลังผมเนี่ยฮะสะพานผ่านฟ้า
ครับ ครับ
ตรงนั้นนะฮะสวนหย่อมนั่นเคยเป็น
เฉลิมไทย
โรงหนังเฉลิมไทยนู่นเนี่ยเสาชิงช้า
เออเสาชิงช้า
อยู่ตรงนี้เอง
เห็นเลยท่านผู้ชมภูเขาทองอยู่ไหนฮะภูเขาทอง
นี่ผู้ว่าอยู่นี่ ฮะ ภูเขาทองอยู่นี่
อ่าถ้าวนไปทางนู้นจะเห็นภูเขาทองนะฮะ
ชัดเจนมาก โอ้เห็นหมดเลยครบเลย
เออ
นั่นสะพานพระรามแปด
โอ้
นี่ยังขึ้นไม่ถึงชั้นเจ็ดนะนี่ชั้นหกเอง
นี่ชั้นหกนะฮะ
ยังขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่ง
โอเคครับ
นะครับสวยงามมากนี่แล้วก็โลหะปราสาทที่เราเห็น
ส่วนส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นโลหะคือส่วนนี้ใช่ไหมฮะพระอาจารย์
คือตอนนี้ทั้งหลังทั้งหมดเลย
ครับ
ทั้งยอดนี้เลยนะฮะ
ทั้งทั้งหมดเลยทั้งทั้งหลังการหมดเลย
คุณผู้ชมครับที่เราเรียกโลหะปราสาทนั้นก็เนื่องจากปราสาทแห่งนี้มียอดเป็นโลหะบุด้วยทองเหลืองทองแดงและปิดทองคำเปลวทุกยอดเลยล่ะครับ
มีทองเหลืองทองแดงสามสิบเจ็ดยอด
ครับ สามสิบเจ็ดยอด
สวยงามมากเป็นสมบัติที่นะครับเอาไว้ให้พวกเราชาวไทยได้ภูมิใจกันนะครับ
อืม แต่งดงามนะเพราะถือเป็นโลหะปราสาทหนึ่งเดียวในโลกแล้วอะ
ใช่
เหลือที่เดียวแล้ว
ครับ หายเหนื่อยยัง
โอ้หายตั้งนานแล้วคุยจ้อเลยเนี่ย
เออโถ่ไอเราก็ดึงเวลาให้กลัวมาเหนื่อย
คุยจ้อเลย
ไปอีกชั้นหนึ่งได้ไหม
ไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
เอาได้สิได้สิ
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
จากชั้นที่หกเดินขึ้นบันไดอีกนิดเดียวก็จะถึงชั้นที่เจ็ดใกล้นิดเดียวแค่นี้เองครับ
ด้านบน
เราอยู่ที่ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ดสูงสุดนะครับของโลหะปราสาทก็จะมีพระบรม
ฮะ
เพื่อมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ ครับผม
ที่บรรจุอยู่ที่ชั้นเจ็ด ของโลหะปราสาทวัดราชนัดดา
ก็เป็นบุญกับตัวเองได้มานะครับนะฮะกราบพระบรมสารีริกธาตุไม่ต้องขออะไรก็ร่มเย็นเป็นสุขนะฮะจิตใจสงบ
นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปเยี่ยมชมจุดไหนต่อครับอาจารย์ครับ
ตรงนั้นยังไม่ได้ไปพระอาจารย์
ไปศาลาการประเรียนใช่ไหม
ศาลาการประเรียน
ศาลาการเปรียญ
ใช่ใช่ใช่
ได้ชมทั้งด้านนอกด้านในและเรื่องราวของโลหะปราสาทกันแล้วช่างยิ่งใหญ่งดงามสมเป็นสิ่งสำคัญที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวในโลกจริงๆเลยล่ะครับและสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวต่อนั้นก็คือศาลาการประเรียนจะมีความสำคัญอย่างไรนั้นเราไปฟังพระอาจารย์ท่านกันต่อเลยครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในศาลาการประเรียนนะฮะในนี้มีประดิษฐานอะไรบ้างครับพระอาจารย์
ศาลากันก็มีพระพุทธรูป
ครับ
ปางลำพึงพระองค์ประธานใน
ปางรำพึง
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่เจ้าอาวาสรูปที่ห้า
ครับ
ท่านสร้างเป็นพุทธรูปแทนตัวท่านประจำตัวท่าน
เป็นพระพุทธรูป
ใช่
ที่เจ้าวาดอดีตเจ้าวาดรูปที่ห้า
รูปใช่ใช่ใช่
สร้างไว้เพื่อเป็นตัวแทนของท่านเอง
ใช่ เออ อาจจะยังไม่มีพระประจำใช่ใช่
พระประจำศาลาการประเรียนนี้ ท่านก็เลยสร้างเป็นประธานไว้
ใช่เป็น
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีพระบรมราชานุสาวรีย์
ประจำ ใช่
นะฮะที่เซียนแท่งยืนอยู่ก็น่าจะเป็นรอสาม
ใช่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 
ครับ
เป็นนุ่งชุดแบบโบราณนะ
ครับหาดูยากนะ
สวยงามนะ
รัชกาลที่สาม
ต้องมีฝีมือเชิงช่างพอสมควร นะครับส่วนทางด้านนี้ก็เป็นเพราะในหลวงรัชกาลที่ห้า
ใช่ใช่ใช่
เอาละครับมาในนี้ก็มากราบไหว้นะฮะรัชกาลที่สามรัชกาลที่ห้า
แต่ว่าไม่ทราบว่าวัดนี้จริงๆแล้วไม่มีประวัติมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัตถุมงคลของดีวัดราชนัดดาเลยนะ
อ้าวเซียนแท่งไม่รู้อะไร
มีไหม
มีมี
มีเหรอ
ใช่ใช่
วัดนี้มีเหมือนกัน
ใช่มีเหมือนกัน
วัตถุมงคลหา
มี วัตถุ
ใช่
ยาก
มงคล
ใช่ใช่
รุ่นไหนยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวเราต้องต้องดู
เหรอฮะ
จ้ะมีให้ดู
อ้าวงั้นเราก็ต้องช่วงนี้ขาดไม่ได้สิ ช่วงมองอย่างเซียน ไปดูกันครับวัตถุมงคลวัดราชนัดดาครับ
ช่วงมองอย่างเซียน
ครับ
มา
มั่นใจมากช่วงนี้ ผมคิดเองครับท่านผู้ชม
ครับผม นะฮะเซียนแท่งก็ชอบนะครับ
ชอบมากวันนี้วัตถุมงคล หาได้น้อยมากและแทบจะไม่มีเลยวัดราชนัดดาของเรา
โอ้ท่านผู้ชม หายากครับ
และก็ไม่อยากให้ผิดหวังก็เลยต้องควานหามาจนได้นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะพระอาจารย์ก็นำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รู้จักกัน
ครับ นะฮะ ครับ ครับรุ่นแรกฮะ
รุ่นดังเลยนี่ฮะพระสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังพระศิวลี
หลัง นี่
ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนี่ครับนี่พิธีหลวงพ่อกวยท่านมา
เฉยๆ นะครับ ครับ
มวลสารท่านปลูกเสกเองปั๊มเอง
ครับ
เสกเอง
ค่อยๆทำ
ครับ
ทำที่วัดบ้านแค
ฮะ
นะครับหรือว่าวัดโคสิตาราม
ครับ
นะฮะประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบห้า
ชัยนาท
นะครับท่านผู้ชมดู
มีสองพิมพ์พิมพ์แรกเอวหนา
พิมพ์ที่สอง เอลวีแม่
เอววี เอวบาง
สมกับเป็นเซียนแท่งนะครับแม่รายละเอียดเนี้ยบก็จะมีเนื้อผงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นผง
เนื้อพิกุล
เนื้อผงพิกุลส่วนถ้าเกิดว่าสีออกคล้ำๆดำๆหน่อย
มีเนื้อผงใบลาน
เนื้อผงใบลาน
ความมงคลนี่เต็มเปี่ยมนะไม่อดไม่อยาก
สมเด็จ ครับ
พอบอกหลวงพ่อกวยทำวัดนี้ผมตกใจนะ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อว่า
ครับ
ท่านก็มาที่วัดราชนัดดา
ครับ
นะครับแล้วก็ปลุกเสกรุ่นนี้เอาไว้
ครับ
นะครับสมเด็จสามชั้น
ท่านศรัทธาสมเด็จโตมากเห็นไหมชื่อวัดอะวัดโคสิตารามยังตั้งมีความคล้ายคลึงกับวัดระฆังนะครับเพราะท่านมีความศรัทธามากแล้วก็เลยทำพระของท่านหลายรุ่นนะก็จะเป็นออกแนวสมเด็จสมเด็จแหวกม่านสมเด็จนู่นสมเด็จนี่อย่างเงี้ยนะฮะนี่ที่นี่ก็ท่านก็ทำเป็นลักษณะเป็นสมเด็จนะฮะด้านหลังเป็นพระศิวลี
ครับ อืม ครับ ครับ ด้านหลังสวยกริบฮะพระศิวลี หนึ่งในพระนะฮะในตำนานเลยนะครับของศาสนาพุทธเลยนะครับถ้ามีพระศิวลีที่ไหนไม่อดไม่อยาก
ไม่มีแล้ว ครับ ฮะ เอามาให้
ไม่ยากไม่จน
เอามาให้ชมกันนะไม่ต้องมาที่วัดไม่มีแล้วเดี๋ยว
นี่เอวหนาครับเอวหนาเอวหนาลักษณะเอวหนา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอวหนาก็คือเอวนี้จะหนาฮะ
จะกว้างหน่อยเต็ม นะฮะเมื่อเทียบกับเอววีหรือว่าเอวเล็กเนี่ยเห็นเลยว่า
ครับ
นะครับมีเชฟลงมา
ครับ
นะครับแต่เอวเอววีเนี่ยนะเหมือนใบหูของท่านเนี่ย
ฮะ
จะยาวด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเอวหนาไม่มีหู
อ๋อเหรอ
อ้าวดูครับนี่ไงดูชัดๆ
โอ้โหและและรุ่นรุ่นรุ่นเล็กๆอย่างนี้แหละฮะพระอาจารย์
อันนี้พระอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นพระครู
วัดราชอ๋อเราพบเจอเมื่อปีอะไรฮะ
ปีครูแตกปีหนึ่งสี่มันครูแตก
โอ้ย ก็หนุ่มยังไม่เกิดเลยอ่ะห้าสิบกว่าปีแล้ว นะครับก็ปีหนึ่งสี่นะฮะก็อันนี้เนี่ยเอามาให้ชมกัน
ยังมีนะฮะพระเจ้าห้าพระองค์ด้วย สร้างในคราวเดียวกันนี่ฮะ
นะฮะ ครับ
เก็บไว้อย่างดี
พระเจ้าห้าพระองค์สร้างคราวเดียวกันคือหมายถึงหลวงพ่อกวย
สองพันห้าร้อยสิบสี่
หลวงพ่อกวยสร้าง
แต่รุ่นนี้รุ่นเดียวกันเลย
อ๋อรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน ก็คาดว่าน่าจะเหมือนกันนะ
ครับ
นะฮะอันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับแต่ว่า
ครับ
อยู่ในพศเดียวกันที่สร้างนะครับที่วัดราชนัดดานะครับ
ครับ
อันนี้ น่าสนใจ
ฮะ
ฉลองวัดนะฮะครบรอบสมโภชนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบปี
โอ้
ครับนะฮะครบรอบนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบปีวัดราชนัดดา
นะ ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมฮะพระอาจารย์รุ่นนี้ก็ประมาณที่วัดนะ
บูชาได้ไหมฮะ
บูชาได้
อ๋อยังมีนะฮะนี่นี่นี่ข้างข้างหลังเป็นโลหะปราสาท
ข้างหลังเป็นโลหะปราสาทอันนี้รุ่นนี้นะฮะร้อยห้าสิบปีพระเศรษฐุตนมุนินนะฮะมาที่นะฮะศูนย์
ฮะ ครับ
วัตถุมงคลของทางวัดราชนัดดาท่านผู้ชมก็เช่าบูชาได้ปัจจัยก็ทำนุบำรุงวัดนะครับส่วนอีกหนึ่งรุ่นอันนี้อยากจะแนะนำเลย
นี่ครับ
อันนี้
เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สร้างขึ้นมา
ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นนะเหรียญที่เป็นรูปของรัชกาลที่สาม
ครับ ทำธุรกิจ
อันนี้เพิ่งเพิ่งสร้างเลย
ครับ
นะครับเป็นเหรียญที่วัดราชนัดดาสร้างขึ้น
และเป็นพระมหากษัตริย์ของการสร้าง
ครับ
ทำนุบำรุงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นสิริมงคลมากถ้าได้ห้อยท่าน
พระศาสนา ยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมมาสามารถมาร่วมบุญได้ปัจจัยก็ทำนุบำรุงวัดนะครับสร้างศาสนสถานต่างๆในวัดราชนัดดานี้
แบบนี้มีเลยนะครับที่วัด
ครับ
นะฮะมาไหว้พระมาเที่ยววัดนะราชนัดดาก็สามารถบูชาได้เลย
ครับ
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้ให้โชว์ถุงแดง
อันนี้ถุงแดง
เงินถุงแดง อันนี้เนี่ยกรมศิลปากรสร้างไว้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ทำทำล้อขึ้นมา
กรมศิลปากรสร้างเพื่อแจกให้เป็นที่ระลึกให้กับประชาชนที่มาทำบุญและมาร่วมสร้างโลหะปราสาทในตอนนั้น
เป็นสิริมงคล อืม
นะครับแต่พอตอนหลังเนี่ยก็พอเจอปี สี่สิบ ใช่ไหมพระอาจารย์แล้วก็ ฟองสบู่แตกก็มีการหยุดสร้าง
อืม อืม
แต่ว่าผู้ที่ได้ร่วมสร้างไปก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยก็จะได้รับของชิ้นนี้เป็นที่ระลึก
เออ
ด้านในเหมือนมีเงินนะพี่แท่ง
ครับ
เนี่ยมีเงินอยู่ด้านในแล้วก็เป็นถุงแดงแบบนี้แล้วก็มีครั่งแบบนี้
ฮะ ไอเราก็ไม่กล้าไม่กล้าแกะนะ
คลาสสิก ไม่กล้าแกะเพราะไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงแล้วมีอยู่ถุงเดียวเป็นของที่เรียกว่าเป็นมงคลอะ
ว่าด้านในเป็นไง ครับ ฮะ มีราคาด้วยนะเนี่ยพอรู้ประวัติ
ใครทำบุญไว้ตอนนั้นนะประมาณปีสามสิบกว่านะก่อนปีสี่สิบนะเก็บไว้ให้ดีนะเนี่ยหายากทางวัดยังมีอยู่ถุงเดียว
ครับ ฮะ เซนหนุ่มรับไหมถ้าถ้าบ้านเขามี
ก็ได้นะครับหนุ่มชอบของโบราณเก็บไว้ได้เลย
เออ <laughs>
<laughs> เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของวัตถุมงคลของวัดราชนัดดานะฮะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
นะครับ ท่านนะฮะพระอาจารย์สุนทรเป็นอย่างมากนะครับนะครับที่วันนี้พาเราเดินเยี่ยมชมวัดแล้วก็เล่าเรื่องราวประวัติต่างๆให้ฟัง ช่วงอร่อยตบโต๊ะครับวันนี้เรามาที่ร้านครัวอับสรนะครับ
ครับ ครับ
ออกจากวัดราชนัดดามานิดเดียว
นิดเดียวจริง
นะครับใกล้มากแล้วบอกเลยว่าท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ๆฮะ
หูอื้อแน่ๆ <laughs> ตบกันหูอื้อแน่ๆ
ครับผม นะครับ
เพราะว่าเดินเข้ามานะ
ฮะ
กว่าจะถึงตัวร้านเนี่ยแค่อ่านเรื่องราวของประกาศนียบัตรสิ่งที่ได้รับเนี่ย
ฮะ ครับ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
โอ้โหสุดยอดมากเป็นหนึ่งในความภูมิใจของอาหารไทย
ใช่
นะครับสำหรับชาวโลกเลยนะครับร้านนี้
ไประดับโลก
ครัวอับสร
นะฮะ
นะฮะอยู่กับคุณพี่อับสรนะครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับผมนะฮะสะกดว่ายังไงนะอับสรเรา
สวัสดีครับ
ออ่างไม้อากาศปอปลาสอฤษีรอเรือค่ะ
นะครับนะฮะถึงจะเป็นร้านนี้นะครับโดยแท้จริงอะไร
ครับ
ทานออเดิร์ฟก่อน
ต้องทางนี้ก่อนใช่ไหมอ่า
นั่นนะฮะออเดิร์ฟฮะอ่า
ไล่นะไล่ไล่นะฮะรสชาติปากและลิ้น
ครับ
โอ้ชอบเหลือเกิน มันเป็น snack Thailand ที่ดีมาก
เป็นเมนูที่ผมชอบมากเซียนแท่ง
กากหมู กากหมูดีมากกากหมูเจียวเอง
มันเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะฮะทานแล้วท้องไม่อืด
ครับแล้วน้ำเมี่ยงนี่ยังไงฮะสูตรเรา
โอ้โห น้ำเมี่ยงของเราจะไม่เหมือนที่อื่นลองลองชิมดูสิคะทานดูแล้วเดาเอา
ฮะ
<laughs> ตบซะแรงเลยนะพี่แท่ง โต๊ะนี่เกือบคว่ำเลยนะครับผม รสชาตินี่มันปรี๊ดความอร่อยขึ้นสมองเลยใช่ไหมล่ะพี่อะรีวิวหน่อยครับ แซ่บไหมล่ะพี่อะรีวิวรีวิวรีวิว
รู้เรื่อง
เด็ดขาดนะอุ้ยแต่น้ำเขาแบบ
เข้มข้น
เป็นเมี่ยงชาววังอ่ะ
เข้มข้นไม่รู้ทำด้วยอะไร
เป็น โอ้โหแบบ รสชาติแบบ
ขออนุญาตไม่บอกเคล็ดลับ
ดีมากนะท่านผู้ชม
ต้องมากินเอง
ต้องมาทานเองบอกไม่ถูก
อยากจะมีแบบนี้ต้องมาแกะสูตรเอาเอง
อืม
อร่อย
มาเมนูแรกก็โต๊ะเกือบพังนะเดี๋ยวต่อไปเอาอะไรดีนะเซียนแท่ง
เอาปูเดือมั้งไม่งั้นเดี๋ยวยังอืดูแล้ว
ปู ป
เอา
ก้อนนี้ให้หนุ่ม
นี่เว้ย
อย่าพึ่งสิเรามีโอกาสตักก่อนแล้วก็เอาก้อนใหญ่
ก็เท่ากันหมด
แย่งกันกินทุกเทปเนื้อปูผัดพริกเหลืองที่แรกของประเทศไทย
ของโลก
ของโลกเลย
ถูกไหมประเทศอื่นเขาไม่ทำกันหรอก <laughs> เพราะฉะนั้นได้เป็นของโลก
นะฮะ นะ ของโลกนะฮะอ่ะ
อันนี้อยากตบก่อนกินด้วยเพราะว่าเป็นลูกค้าอยู่แล้ว
กลัวตำรวจมาจับ เสียงดังเหลือเกิน
มาครับใครยังไม่เคยทานของอร่อยแบบเมนูแบบนี้
อื ม อืม
อร่อยจริงๆอร่อยมากๆไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
สุดๆรส
จะเอาข้าวไหมคะสักจานนะ
ไม่เป็นไรครับ
เนื้อปูแน่นครับสดมาก
อื
แล้วก็
ม
เรื่องเครื่องแกงอ่ะพริกอ่ะ พอดี
นะ รสมือนะ
แล้วถั่วฝักยาวสด
สำคัญมากอืม
กรอบ
อืม
เคี้ยวกันหนุบหนับหนุบหนับ
โอ
ไม่เหม็นเขียว้นะ
อร่อยมาก ไม่เหม็นเลย
ถั่วฝักยาวที่ร้านเราจะไม่เหม็นเขียวหมูอร่อยไหมคะ
หมูอร่อยผัดพริกกะเหรี่ยง
อ้าวหมูอร่อย นี่แหละฮะมิชลิน
นี่ เมนูมิชลินสตาร์
มาแล้ว
อันนี้ยอดมะพร้าว
ใช่ค่ะ
น่า
อืม
ท่านผู้ชมฮะไม่เคยทาน
กรอบไหมคะยอดมะพร้าว
คอหมูนะฮะนำมาผัดกับยอดมะพร้าวแล้วก็เครื่องแกงใบกะเพราใบโหระพานะ เป็นไง
อร่อยมาก
ตบเบาๆ
ก็เกรงใจตัวโต๊ะแล้วพี่
ไม่พอใจ จบเบา
<laughs> นี่เดี๋ยวนี้นะ
ผมก็เกรงใจให้ลูกค้า
กลายเป็นไปไหนเนี่ยถ้าตบเบาเนี่ยเจ้าของร้านบอก
ใจไม่ดี
แหมตบเบาจ้ะ
สงสัยมันจะไม่อร่อยอร่อยพี่เพราะว่าไอ้คอหมูย่างความหนึบของเขาอะ
<laughs> นะ
คอหมูย่างเนี่ยไม่แข็ง
ครับ
ไม่ได้นิ่มเกินไปเหมือนไม่สุกอะ
ครับ ก็จะมีความนุ่ม นะแล้วเครื่องแกงยอดมะพร้าวแต่ว่ารสมือในการปรุงรสของเขาเนี่ยมันสุดยอดนะเอาตอบตอบด้วยคล้ายๆกัน
อร่อยมาก สามเมนูนี้ยังไม่จบเลยนะ
อ่ะคล้ายๆนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
คล้ายๆกันอันนี้เก็บไว้นะ
อันนี้
เอาแกงเหลืองกับไข่ฟูนะ
เก็บไว้ มันไม่มีอะไรที่เข้ากับแกงเหลืองแกงส้ม
เอียงให้เอียงให้ดูก่อนนี่นี่นี่
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าไม่มี แล้วไม่เหลือให้ผมกินบ้างอะกุ้งอะ
เอาหนุ่มจะกินหนุ่มชอบกิน
มีสองตัวค่ะ
อ๋อมีสองตัว
กุ้งเหรอ เนี่ยอยู่ในนี้สองตัวเลย
ก็เขาเอาไปหมดเลยสองตัวพี่
อ๋อเอาไปสอง
กลัวว่าเดี๋ยวต้องซ้ำรอบสองแล้ว อธิบายไม่ถูกไง
ชอบอย่างนี้
โถโถพี่นม อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลยครับ พี่แท่งเขาหยอกเฉยๆนะครับอะรู้น่าว่าน้องก็ชอบกินอะมันอดยั่วไม่ได้ไงเออเอาสักหน่อยนะพี่เนาะ <laughs>
อื
เออแย่จริง
ม
โอ้นี่นะเดี๋ยวผมผมลงขอทานกับเดี๋ยวเดี๋ยวกินเดียวๆก่อน
ไม่เพิ่งคิดขึ้นมาเหมือนกัน
อร่อย
โอ้โหไปร้านอื่นไม่เคยซดอย่างนี้นะพี่อับสอนต้องภูมิใจนะ
เบาลงนิดนะเกรงใจ
วันนี้ยิ้มแก้มเปีย
เออ
อร่อยมาก อร่อยมากฮะนี่มิชลินครับไหลบัว นะฮะ
คุณผู้ชม
ไหลบัวกุ้ง
มีใหญ่มีใหญ่
สิบที
เกรงใจ
กินกับไข่เจียวอีก
นี่อะไรครับ
เขียวหวานผัดแห้งค่ะ
เขียวหวานผัดแห้งนะฮะเป็นลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลากายนวดเองค่ะ
มีความเป็นครีมมี่นิดๆอ่าเพราะว่าใช้กะทิ นะฮะ แล้วก็ตัวปลากายนี่ อร่อยนะ
อร่อยมากคุณผู้ชม ลูกชิ้นปลากายของเขาเนี่ยของพี่นะ นุ่มหนึบ
ครับ
กำลังดีอร่อยละมุน รสชาติคลาสสิก เป็นเขียวหวานที่นุ่มนวลครับ
ตามรอยเรามานะครับนะฮะ อร่อยตบโต๊ะนะครับหนุ่มแท่งอารามทัวร์นะฮะรับรองฮะร้านครัวอับสรไม่ผิดหวังครับห้าสาขาเลยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อือ หนุ่มแท่งอารามทัวร์ขอยืนยันอีกเสียงว่าร้านครัวอับสรเด็ดจริงอร่อยจริงสมกับเป็นอาหารระดับโลกจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมรางวัลมากมายการันตีให้ขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับความอร่อยยาวนานกว่า สี่สิบ ปีครัวอับสรยินดีบริการความอร่อยจ้า
โหเป็นไงครับเซียนแท่ง
สวยงามยิ่งใหญ่อยู่ใกล้เราแค่นี้เองเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวได้เลยนะ
ครับ ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งวัดเลย
นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกยังมานะเพราะนั้น
นะครับ ที่ทุกท่านต้องเช็คอิน
เราคนไทยต้องมานะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้หนุ่มแท่งอารามทัวร์หมดเวลาแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง เจ็ด HD สำหรับวันนี้หนุ่มแท่งอารามทัวร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายมานะมานะไม่ผิดหวัง นี่